กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับช็อควงการลูกหนังฟิลิปปินส์ครับ Ceres-Negros ประกาศไม่มีชื่อนี้แล้วครับ Ceres-Negros สโมสรยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลฟิลิปปินส์เจ้าของแชมป์ลีกสามสมัยนะครับแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรเรื่องการเตรียมที่จะปรับเปลี่ยนทั้งชื่อของสโมสรและตัวเจ้าของสโมสรคนใหม่ครับในเร็วๆนี้หลังจากที่วงการฟุตบอลฟิลิปปินส์ครับเจอปัญหาอย่างหนัก ด้านการเงินนะครับหลังขาดผู้สนับสนุนงบประมาณอีกทั้งยังเจอปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดครับ Ceres-Negros แชมป์ลีกสูงสุดสามสมัยที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าอาจไม่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศครับเนื่องจากประสบปัญหาเรื่องการเงิน ก็ได้มีการประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่าขณะนี้สโมสรอยู่ระหว่างการเจรจากลุ่มทุนที่เข้ามา take over ทีม และเมื่อมีการ take over เสร็จสิ้น สโมสรแห่งนี้จะไม่ใช้ชื่อว่า Ceres-Negros อีกต่อไปรวมถึงเลโอเรเยนสันประธานสโมสรคนปัจจุบันก็จะไม่ได้บริหารทีมอีกต่อไปด้วยครับสำหรับ Ceres-Negros ครับก่อตั้งโดยเยนสันกรุ๊ปออฟบัสคอมพานีซึ่งเป็นบริษัทด้านการขนส่งคมนาคมของรีโอเลเยนสันเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับในชื่อทีมว่าเซเลสลาซันเลครับก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Ceres-Negros ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยทีมเพิ่งมีผลงานในฟุตบอล AFC Champions League รอบคัดเลือกด้วยการบุกมาเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี จากประเทศไทย หนึ่งต่อศูนย์ ก็จะตกรอบเพลย์ออฟครับไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มสำหรับฟุตบอลลีกฟิลิปปินส์นะครับเพิ่งจะได้โควต้าเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League แบบ หนึ่งบวกหนึ่ง ซึ่งเป็นโควต้าที่ได้ลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติเป็นครั้งแรกในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยผลงานความสำเร็จของ Ceres-Negros ที่มีผลงานดีใน เอ เอฟ ซี ครับช่วงสองปีที่ผ่านมา สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ